ดิฉันอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ การงานการเงินความรักของคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีมัสนะคะ สื่อพลังว่านะคะในลักษณะของการทำงานคุณจะวุ่นวายแล้วก็ ยุ่งเหยิงกับในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ จนลืมดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณก็จะมีความเครียดความกดดันนะคะและความเครียดนี่ก็อาจจะส่งผลไปที่กระเพาะได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีๆนะคะ จะเกิดภาวะกรดไหลย้อนได้ง่ายด้วยนะคะ ในส่วนของการทำงานเนี่ยค่อนข้างหนักทีเดียวนะคะแล้วก็คนที่ทำการค้าการขายนะคะ สินค้าประเภทของผู้หญิงค่ะ สินค้าแม่และเด็กนะคะ เกี่ยวพันกับเพศหญิงเนี่ยจะถือว่าส่งผลดีนะคะ มีงานเข้ามามากมาย แต่ก็แลกมาด้วยความกดดันที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ คุณมักจะมีเกณฑ์โดนผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ ต่อว่าหรือตำหนิติเตียนบ่อยๆ หรือหาเรื่องจับผิดทำให้คุณเครียดและคุณกังวลใจอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ไงก็ขอให้คุณอดทนเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นกับอุปสรรคในเดือนนี้ไปได้นะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ มองว่าไม่ค่อยขัดสนมากนักนะคะ มีเงินไหลเข้าไหลออกคล่องตัวกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ มีเกณฑ์ได้ลาภโดยเสน่หาจากเพศตรงข้าม เป็นของฝากของกินถูกตาต้องใจนะคะ ในส่วนของความรักค่ะ ความรักเนี่ยหนักใจกับงานยังไม่พอนะคะ ยังต้องหนักใจกับปัญหาคนรักอีกนะคะ คนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะหางานให้คุณทำจนเกินพอดีจนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจได้ยังไงก็พูดคุยกันดีๆนะคะ แล้วก็อันไหนที่ทำไม่ได้ก็ขอให้ลดนิดนึงนะคะ คุณก็จะได้หันหน้าคุยกันอย่างเป็นมิตรนะคะ ไม่เป็นศัตรูต่อกันนะคะค่ะเราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ